สวัสดีครับทุกท่านรถคันนี้ก็ยังอยู่ยังขายอยู่ครับผม เติมแก๊สอยู่ครับ ราคาเดิมนะผมรถมาสุดๆแล้ว 55,000 บาทรถปี 2010 นะครับ ดีหมดทุกอย่างยกเว้นแอร์มันเย็นน้อยก็คือตีเป็นว่าไม่เย็นนะครับผมทำแอร์อีกก็หลักพันนะครับผม คือบอกตามความจริงนะไม่ใช่แบบบางคนขายรถบอกว่าแอร์ไปเติมน้ำยา <laughs> ไม่ใช่นะครับ คือแอร์มันถ้าน้ำยาต้องเติมเนี่ยแสดงว่าแอร์มีปัญหาก็ต้องเอาไปทำเรื่องแอร์นะครับผม เนี่ยครับผม ก็แต่ผมลงเบอร์ให้ผมใครสนใจก็รีบด่วนนะครับผม 55,000 บาท มีแค่แอร์เดี๋ยวต้องทำขับใช้งานได้อย่างดีนะครับผมเต็มที่นะครับคันนี้ เนี่ยดูท่านเติม ประหยัดมากผมวิ่งมา 220 กว่าโลแล้ว เดี๋ยวมาดูนะผมว่ามันจะเติมมากี่บาทนะผมทั้งรถติดทั้งอะไรนะบางทีดูหน่วยกิโลอาจจะน้อยแต่เติมเยอะเพราะรถมันติดแล้วมันอยู่กับที่มันก็กินแต่ว่าให้ดูนะผมวิ่งมา 200 กว่าโลเติมเท่าไหร่ ไฟฟื้นติดหมดนะผมแบตเตอรี่ใหม่ มีอย่างเดียวครับแอร์ไม่เย็นมันเย็นน้อยนะครับก็คือไม่เย็น เติมแก๊สแล้วก็ถังแก๊สหมดอายุนะผมถ้าไม่อยากจะใช้แล้วก็ไปถอดออกต่อภาษีปีละ600กว่าบาท ถูกอย่างกับมอไซค์นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าอยากใช้ต่อก็ไปเปลี่ยนถังเอานะผมหรือถ้าไม่เปลี่ยนถังนะผมก็ใช้ไปเลยครับแบบนี้แหละครับ แค่มันยังต่อภาษีไม่ได้นะผมแต่ก็เติมได้นะผมก็ ยังเติมอยู่ให้ดูกันเห็นๆนะครับผม220 กว่าโล ยังไม่หยุดนะครับตอนนี้ นี่ ช่วงลงช่วงล่างไม่มีดังนะครับคันนี้ ไกลครับนี่ครับผม220กว่าโลเติมแก๊สจนเต็ม255โลละบาทนิดๆนะครับผม ใครสนใจโทรเบอร์ลงมาได้ผมมากครับเดี๋ยวท่านเอกสารพร้อมโอน